ฉายแสงมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณสองอาทิตย์กว่า
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับ
ก็มีพี่ๆที่ค่ายช่วยกันครับ
อืมก็พวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ สิบเจ็ดปีครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบห้า
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณห้าสิบเก้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
และอย่างวันนี้เรามาเจอกับปืนใหญ่
ครับ
เคยเจอกันยัง
ไม่เคยครับ
เป็นไฟต์แรกเลยได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ครับผม ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไร
ก็ฝีมือครับต่อยซ้ายเตะซ้าย
อืม แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับตามสไตล์ครับ
อืมล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
ที่ราชดำเนินนี่เนาะวันนั้นเราเจอกับ
ครับผม เพชรเอกไฟเตอร์มวยไทยครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
เพราะฉะนั้นต่อยร้อยสิบแปดครับ
ร้อยสิบแปดวันนี้มาต่อยร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับผม
ใหญ่ไปไหม
ก็เพิ่มสามปอนด์ว่าไม่น่ามีปัญหา
อืมแล้วอย่างถ้าวันนี้เขาเข้าไปสอบเนี่ยน้ำหนักมาเกินหรือมาขาด
ก็พอดีครับผม
สบายสบายเนาะร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับสบาย เต็มร้อยครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมเจอได้เลย
พร้อมเลยครับ
แล้วสงกรานต์เมื่อวานได้ไปเล่นไหนมามั่ง
ไม่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ออกไปไหนเลยคือ
ลงหนังอะออกซ้อมมวยที่ค่าย
อืมก็คือเรียกว่าพร้อมวันนี้อย่างโดยตรงเลย
ครับผม
พอวันนี้เสร็จแล้วถึงไปเล่นได้เนาะ
ได้
อืมอ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณจะสี่สิบกว่าไฟต์ได้ครับ
อืมเราคนจังหวัด
เป็นคนจังหวัดกำแพงเพชรครับ
อ่าฝากเชิญชวนแฟนคลับเหล่านี้หน่อย
เอ่อวันนี้ผมจะทำให้เต็มที่นะครับรอเชียร์ติดตามได้ครับผม
โอเคขอบใจมากน้องชายครับผม